สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตัดพ้อตามด่าทุกโพสต์ โก๊ะตี๋ อารามบอย ตลกดัง ตัดพ้อกลางไอจีหลังถูกชาวเน็ตปริศนา ตามด่าทุกโพสต์ เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถและเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับเจริญพรอ่อนละไม้ หรือที่คุ้นหูว่าโก๊ะตี๋ อารามบอย เดิมใช้ชื่อว่าโก๊ะตี๋ผีน่ารัก นักแสดงชาวจังหวัดอ่างทอง มีผลงานการแสดงหลายด้านทั้งตลกภาพยนตร์และละคร โก๊ะตี๋เข้าสู่วงการเมื่ออายุประมาณ 13-14 ปี โดยร่วมงานกับคณะตลกเอ็ดดี้ผีน่ารัก ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าทำเอาถึงกับเดือดในโลกออนไลน์ ล่าสุดตลกชื่อดังอย่างโก๊ะตี๋ อารามบอยหัวเสีย ตัดพ้อกลางไอจีหลังถูกชาวเน็ตปริศนาตามด่าทุกโพสต์ ซึ่งงานนี้โก๊ะตี๋ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เอาจริงๆนะ คนเราถ้าไม่ชอบกันก็ไม่ต้องเข้ามาเจอ ไม่ต้องมาวุ่นวายกัน เห็นแวบแรกตกใจ แต่พอได้สติกลับสงสารนะ คุณได้รับการเลี้ยงดูสั่งสอนมาแบบไหนหรอ คุณถึงได้ด่าทอว่าร้ายคนอื่นเขาได้ถึงขนาดนี้ โดยที่เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ถ้าคุณเป็นลูก ผมก็สงสารพ่อแม่คุณ แต่ถ้าคุณเป็นพ่อแม่ ผมสงสารลูกคุณนะ ผมเห็นใจคุณนะที่คุณคิดแบบนี้ อีก 4 วันก็จะถึงวันเกิดครบรอบอายุ 42 แล้ว ผมคิดว่าคุณคือเคราะห์ร้ายของผมละกัน ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขกับวิธีคิดของคุณนะครับ สวัสดีปีใหม่ ขออนุญาตแท็กนะครับ เพราะผมคนจริง รักนะ รู้ไหมฮึ อารามบอย สวัสดีปีใหม่ครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ